สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะมา ชำนะคะชำเพื่อขยายพันธุ์ต้น พลูฉลุนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศไม้ประดับนะคะ ที่มีใบแปลกนะคะ ก็คือ แปลกตรงที่ใบเขาเกิดมาและใบเขาจะเป็นรูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาขยายพันธุ์กันนะคะ เพราะว่า เหลืออยู่ ไม่กี่กระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่บาลังพยอมตัดเขามาไว้นะคะ เพื่อเดี๋ยวจะปักชำ กันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ นำยอดมาชำก่อนนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นดินเก่านะคะ แล้วก็มาผสมกับ มะพร้าวสับนะคะ ก็ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยคอก ไม่ใส่อะไรเลย เพราะว่าเราชำใหม่นะคะ ก็ใช้ดินกับ มะพร้าวสับเพิ่มความชุ่มชื้นให้เท่านั้นเองนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็ชำนะคะชำหลายๆยอดนะคะ เพื่อเขาให้เขาเป็นพุ่มนะคะ เมื่อก่อนนี้จะชำแค่กระถางแต่ละยอดนะคะ ก็นานมากๆนะคะ กว่าเขาจะ <coughs> ออกมาหลายใบ ก็ ไม่ทันกอกแก่การที่ว่าเราจะจำหน่ายนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะชำใส่หลายๆยอด เมื่อเขามียอดเยอะๆ เราก็สามารถที่จะนำเขามาแยกขยายใหม่ได้นะคะ เพราะอันนี้ปักชำไว้นี่ ก็ประมาณสิบห้าวันนี่ก็สามารถที่จะ จำหน่ายได้แล้วนะคะ เพราะว่ารากเขาก็จะออกนะคะ ให้ความชุ่มชื้นเยอะๆนะคะ รดน้ำ เช้าเย็นได้ก็ดีนะคะ เขาจะโตไวนะคะ ยิ่ง ให้น้ำนมนะคะ นมสดๆ หรือว่านมกล่องรสจืด นมขวดรสจืดก็ได้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำนะคะ ใส่ฟอกกี้ฉีดนะคะ แล้วก็ผสมน้ำให้เจือจาน ลดลงไปในกระถางนะคะ รับรองได้นะคะ งามมาก ใบเขียวใบดำใบเป็นมันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้สวยๆแบบนี้นะคะ หนึ่งกระถาง เดี๋ยวจะให้ดูกระถางเปล่าๆนะคะว่าเป็นเหตุเพราะอะไรนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ปักชำเดฟนะคะ เห็นไหมคะว่าทำไมข้างในเป็นโพรง น้องกระรอกนะคะ ม้วนเอาเถาเดฟนี่ค่ะ เถาเดฟนะคะแบบนี้ แล้วก็ ดึงขึ้นไปทั้งขยุ่มเลยนะคะนี่ค่ะขึ้นยอดมะพร้าวนะคะนี่ค่ะ ก็จะมาเอาขุยมะพร้าวเอามะพร้าวที่บ้านไร่วังพยอมได้ฉีกฉีกไว้นะคะนี่ค่ะ ขนขึ้นหมดเลยนะคะ อุ้ยอะไรจะขนาดนั้น ไม่หาทำเองเลย มาเอาในกระถางแถมดึงเอาเดฟไปหมดไปเลยนะคะสองกระถาง ตอนแรกก็ ไม่ได้ไปดูนะคะเพราะใช้เปิดน้ำสปริงเกอร์ ไปดูอีกครั้งหนึ่ง สงสัยว่าทำไม ทำไมแล้วก็เพราะอะไร เดฟหายไปสองกระถางหายไปหมดเลย ก็ต้องเฝ้าดูนะคะ ถึงได้เห็นนะคะว่า น้องกระรอก มาขนนะคะ มาขนเอา เอาเถาของ ต้นเดฟนะคะ ขึ้นยอด มะพร้าวเอาไปทำรังเอาไปลองรังให้ลูกน้อยซะแล้ว นึกนึกแล้วก็ขำเนาะ หาอะไรไม่ทันหรือไงไม่รู้ ก็จะมีอยู่สองตัวอีกตัวหนึ่งก็ขน อีกตัวหนึ่งก็ ฉีกนะคะฉีกยอดไผ่ ที่เขาเป็นกาบไผ่เป็นเปลือกไผ่นะคะ ก็ฉีกอีกตัวหนึ่งก็มาขน มะพร้าวแล้วก็ขนต้นเดฟนะคะเอาไปม้วนม้วนม้วนทำรัง เสียดายเดฟไม่ใช่อะไรหรอกชำไว้อย่างสวยเลยกอใหญ่มาก ศูนย์ไปเลยขึ้นยอด จะสอยลงมาก็สอยไม่ถึงเพราะว่าต้นมะพร้าวสูงจัด แล้วเขาก็ไม่ทำร่วงด้วยนะ อยากได้เดฟคืนก็เลยไม่ได้ นี่ค่ะ เราก็จะได้อีกหนึ่งกระถางนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเดี๋ยวเราก็จะได้ไม้สวยๆใส่กระถางแขวนนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ปักชำเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้หกกระถางนะคะ เป็นกระถางตั้ง สักสองกระถางนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระถางแขวนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราทำเป็นพุ่ม เมื่อเขาเริ่มห้อยลงมาเลื้อยลงมานะคะ จะสวยมากเลยนะคะ หรือเราจะใช้ หลักนะคะ หลักแล้วก็ให้เขาไต่ขึ้นหลักก็สวยนะคะ หรือจะให้ไต่ขึ้นต้นไม้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ไปเห็นที่บ้านเพื่อนมานะคะ ครั้งแรกเลยที่ไปเห็น บอกว่า ทำไมไม่ดูมั่งต้นไม้ตัวอะไรกินหมด โอ้โห ปล่อย ปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มเลย เพื่อนเขาก็หัวล่อ เขาบอกว่า เป็นต้นไม้ที่ใบแบบนี้เอง ก็เลยมาตอนหลังก็เลยมาค้นข้อมูลแล้วพอดีเลย ไปตลาดนัด ต้นไม้งานเกษตรนะคะ ก็ไปเจอ เห็นเขาขายกระถางนะคะ กระถางละห้าสิบบาท ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ จัดการนะคะ ขยายพันธุ์อย่างมากมาย แล้วก็ทำหลักบ้าง ทำแขวนบ้างนะคะ ใส่กระถางตั้งบ้างนะคะ ก็ จำหน่ายขายเรียกว่าดีพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้เองนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ